สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะวันนี้ก็สิพาพี่แพทย์น้องมาทำความสะอาดพริกอย่างปลอดสารและก็หมดจดนะคะนี่ค่ะพริกค่ะ ยายก็พริกมาพริกสดๆนะคะ พริกนี่ก็ประมาณสองขีดกว่าๆพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆฆ่าสารแมลงแช่ไว้ค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาล้างออกค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆนะคะพริกจะช้ำค่ะ น้ำเกลือก็ให้ละลายออกนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เราทำอย่างนี้มันก็ปลอดสารพิษแล้วก็แถมพริกเก็บได้นาน เราอย่าเพิ่งไปเอาขวดมันออกพี่น้อง ถ้าเอาขวดมันออกมันบ่น้ำมันก็เข้าเราก็ไม่ต้องค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงค่อยไปล้างอีกสองน้ำสามน้ำนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าสารตกค้างในพริกไม่เหลือค่ะเกลือนี่จะกัดออกคนโบราณจะชอบเอาเกลือล้างผักล้างหญ้าพี่น้องสารตกค้างสิรูดออกความเค็มมันสิกัดออกเบิดเนาะ สังเกตเมื่อเวลาเขาอ่าแช่มะเขือแช่หยังมันก็สิขาวจั่วเพราะความเค็มของเกลือค่ะอันนี้ใช้เกลือสองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะเพื่อนๆ พริกนี่ก็สิประมาณอ่าสองสามขีดเนาะซื้อมาเป็นถุงก็เลยบ่หูขีดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยลองทำดูค่ะง่ายๆเพื่อนๆ เราก็จะได้พริกหมดจดนะคะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะเพื่อนๆ พอได้สักสิบห้านาทีเราก็มาพลิกกลับนะคะ แล้วก็เอามือมาคนๆพลิกกลับค่ะหรือจะเอาอะไรทับมันก็จะช้ำนะมันหนักเนาะ เราไม่ต้องทับค่ะ แล้วก็เดินไปเดินมาสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็มาคนกลับไปกลับมาให้มันครบครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเราค่อยมาล้าง ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะเพื่อนๆขึ้นจากน้ำค่ะ ล้างอีกสองน้ำนะคะ มือค่อยๆคนนะคะ เขาจะช้ำนะคะเพื่อนๆค่อยๆคนค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ทำแล้วเราก็เก็บได้เป็นเดือนนะคะเพื่อนๆถ้าเราทำรู้จักถนอมนะคะ เดือนค่ะ เราก็ไปเทน้ำออกนะคะเพื่อนๆเราก็เด็ดก้านออกนะคะเพื่อนๆทีนี้ก่อนที่เราจะเก็บค่ะ เด็ดก้านออกค่ะ เมื่อกี้ที่ไม่เด็ดก็เดี๋ยวน้ำเข้ามันก็จะเน่าไวนะคะ แต่อันนี้น้ำมันเข้าไม่ได้เนาะ มันก็จะเน่าช้านะคะเพื่อนๆลองทำค่ะ ทำไม่ยากเพื่อนๆแต่มันได้ความที่ว่า ปลอดสารพิษกินแล้วก็สบายใจเนาะ เรามาปรุงอาหารเราก็สบายใจค่ะ ถ้าเราทำพริกล้างพริกพริกมีสารเราก็ยังคิดว่าเรากินสารเข้าไปเนาะ แต่เราทำอย่างนี้สารก็เกลี้ยงค่ะหมดจดค่ะ ใส่เกลือให้มันเค็มเลยเพื่อนๆแล้วก็ล้างออกสักสองสามน้ำก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆเราต้องทำพยายามทำ เดือนหนึ่งทำสักสองครั้งก็พอเพื่อนๆเราก็ได้พริกเก็บไว้นะคะ แล้วก็ผ้าที่ห่ออยู่ค่ะ ซับซับค่ะให้หมาดหมาดเลยค่ะให้หมาดที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆพริกเราจะไม่ได้เน่าจะไม่ไม่เสียไว้ค่ะจะได้นานมากสามอาทิตย์ก็ยังได้อยู่นะคะเพื่อนๆซับค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ได้พริกหมดจดค่ะ เราไม่ต้องทำเยอะหรอกค่ะทำทีละสองสามขีดพอ เพราะว่าทำเยอะก็กินไม่ทันแต่ถ้ามัน เริ่มวายแล้วมันเริ่มเหี่ยวเริ่มเราก็ไปตากทำพริกขี้หนูแห้งต่อค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะ ได้สองเด้ง พออันนี้ก็ไปตากพริกขี้หนูสี่แดดก็พอค่ะพริกขี้หนูแห้ง หรือสามแดดเราก็มาอบต่อค่ะอบความใช้ความร้อนก่อนค่อยเก็บไว้ใส่ตู้เย็นช่อง ผักนะคะ เห็นไหม ก็ได้เราก็ได้แห้งแล้วค่ะ สวยงาม ไม่ต้องทำเยอะเพราะเราไม่ใช่ร้านอาหาร ถ้าร้านอาหารต้องทำเยอะค่ะ เห็นไหมคะแห้งเรียบร้อย เรียบร้อยเลยจ้ะเห็นไหม เราก็มา ใส่กล่องค่ะเพื่อนๆ ใส่กล่องเราต้องใช้กระดาษรองนะคะ ใช้กระดาษรองจะได้ เอ่อ ซับความชื้นควบควบคุมความชื้นเท่าไหร่เนาะ เราก็ปูลงไปค่ะ แล้วก็พริกเราลงไปค่ะ พริกไม่เยอะก็ทำชั้นเดียวก็ได้เพื่อนๆแต่ถ้าพริกหลายเยอะเราต้องทำในหลายชั้นนะคะ เนี่ยเราก็เก็บไว้อย่างนี้ค่ะ เก็บไว้อย่างนี้เก็บไว้ได้นานครึ่งเดือนก็ยังได้ถ้าเรากินไม่หมด แต่สำหรับบ้านยายไม่กินเผ็ดก็ก็ได้ครึ่งเดือนอยู่เพื่อนๆถ้าตำน้ำพริกก็ไม่ถึงค่ะ เราก็ใช้กระดาษอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆมันจะได้ดูดูด เนี่ยซับความสดชื่นนะคะ เนี่ยเราก็เก็บไว้อย่างนี้ค่ะ ทำไม่ยากลองทำง่ายๆค่ะ ได้ความสะอาดสะอ้านและปลอดสารพิษต่างหากเนาะ กินแล้วก็สบายใจเห็นไหมคะเพื่อนๆเราก็ไปไว้ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะเพื่อนๆเวลาจะกินแล้วก็หยิบออกมาเก็บเอาทีละ ตาม ที่เราใช้เนาะเห็นไหม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยลองทำค่ะง่ายๆสบายค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากมายค่ะที่มาให้กำลังใจขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ